ระทึกศาลนัดแล้วเปิดชื่อ9บิ๊กมท.โดนฟ้องคดีเขากระโดง อาการหนักพบคนซื้อต่อชัยชิดชอบ คืนที่ดินแล้วและถูกชดใช้อ่วม จากกรณีข้อพิพาทการรถไฟค่ะกับกรมที่ดินซึ่งล่าสุดค่ะก็มีการลุกลามนะคะเรื่องไปถึงศาลอาญาแล้ว โดยพบว่ามีข้าราชการที่จะถูกดำเนินคดี ขณะที่คนซื้อต่อก็โดนบังคับคดีคืนที่พร้อมกับมีการชดใช้แล้วล่าสุดข่าววันนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายและก็อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีได้มีการโพสต์ข้อความค่ะถึงความคืบหน้าในกรณีดังกล่าวไว้ว่าแล้วไงนักร้องรุ่นใหญ่ณัฐพรโตประยูรอดีตที่ปรึกษาผู้ตรวจการแผ่นดินฟ้องข้าราชการกรมที่ดินกาวรูดรวม 9 คนต่อศาลอาญาคดีทุจริตในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบที่ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลที่ให้เพิกถอนเอกสารสิทธิที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์โดยสรุปว่าการรถไฟไม่มีหลักฐานแสดงว่าที่ดินเขากระโดงเป็นของการรถไฟและอยู่ที่ไหนซึ่งก็เป็นการย่ำยีจิตใจของคนไทยทั้งประเทศอยู่ในขณะนี้การฟ้องคดีดังกล่าวเป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญทำหน้าที่ของประชาชนตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติซึ่งศาลอาญาทุจริตกลางมีการนัดตรวจคำฟ้องและพยานหลักฐานในวันที่ 9 ธันวาคม 2567 เวลา 9:30 น.อย่าทำเป็นเล่นไปการย่ำยีฉีกคำพิพากษาของศาลสูงสุดนั้นจะเป็นการเซาะกล่อนทำลายอำนาจตุลาการที่ทรงความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งก็เป็นหลักสำคัญของขื่อแปบ้านเมืองและคดีนี้อาจจะเป็นคดีประเดิมเท่านั้นยังมีผู้ที่เกี่ยวข้องที่จะต้องรับผิดชอบอีกมากซึ่งจะต้องมีการติดตามดูกันต่อไปทางนี้จากการตรวจสอบค่ะของทีมข่าว เดอะคริติก ก็พบรายละเอียดของการฟ้องร้องคดีว่าเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 นายณัฐพรโตประยูรอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินได้มีการเดินทางไปยื่นฟ้องคดีที่ดินเขากระโดงต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางโดยการฟ้องครั้งนี้นายณัฐพรเป็นโจทก์กับนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยจำเลยที่ 1 นายพรพจน์เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดินจำเลยที่ 2 ส่วนจำเลยคนอื่นๆอีก 7 คนค่ะเป็นคณะกรรมการสอบสวนของกรมที่ดินที่ก็มีการตั้งตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 61 จำนวน 2 ชุดที่กรมที่ดินตั้งขึ้นประกอบด้วยนายทวีศักดิ์ทรงอยู่จำเลยที่ 3 นายคำเคลื่อนพนชัยจำเลยที่ 4 นายธนกรนวลพลิ้งจำเลยที่ 5 นายนนทวัฒน์นาคนวลจำเลยที่ 6 ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์สันประเสริฐจำเลยที่ 7 นายสุพจน์สวัสดิ์พุทธาจำเลยที่ 8 นางวรพิชานาควัชระจำเลยที่ 9 ในข้อหาหรือฐานความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตอย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าว เดอะคริติก ยังมีการตรวจสอบต่อไปก็พบความน่าสนใจเมื่อสำนักข่าวอิสราค่ะได้มีการเผยแพร่ข้อมูลระบุวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 สืบเนื่องจากกรณีค่ะที่ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาในคดีที่ 8027/2561 ลงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2561 ว่านายสุภวัฒน์เกษมสุดโจทก์ไม่มีสิทธิ์ครอบครองที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านส3ขเลขที่ 200 หมู่ที่ 9 ปัจจุบันหมู่ที่ 13 ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ เนื้อที่ 24 ไร่ 4 ตารางวา ที่มีการซื้อต่อจากนายชัยชิดชอบ เนื่องจากเนื้อที่ดังกล่าวอยู่ในเขตที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย บริเวณแยกเขากระโดง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมทั้งมีการพิพากษาให้นายสุภวัฒน์ชำระค่าเสียหายจากการที่นายสุภวัฒน์เข้าไปครอบครองทำประโยชน์ที่ดินดังกล่าว ซึ่งคำนวณจากอัตราค่าเช่าตามระเบียบการรถไฟฉบับที่ 129 ว่าโดยการจัดประโยชน์ในทรัพย์สินของการรถไฟแห่งประเทศไทย ให้แก่การรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นเงินเดือนละ 36,720 บาท โดยหลังจากที่มีคำพิพากษาศาลฎีกาดังกล่าวออกมาแล้ว การรถไฟค่ะก็ได้มีการดำเนินการบังคับคดี และได้มีการขับไล่ค่ะนายสุภวัฒน์ออกจากที่ดินพิพาทรายงานยังระบุอีกว่าหลังจากที่การรถไฟค่ะได้มีการใช้เวลาเกือบ 5 ปี ในการดำเนินการบังคับคดีให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีที่ 8027/2561 นั้น เมื่อเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2566 นายสุภวัฒน์ได้มีการชำระหนี้ให้กับการรถไฟครบทั้งหมดแล้ว เป็นเงินทั้งสิ้น 4,873,174 บาท โดยปรากฏเป็นหลักฐานบัญชีรายการรับจ่ายเงิน สิ้นสุดณวันที่ 20 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2566 ระหว่างนายสุภวัฒน์โจทก์และนางสมพงษ์วิเศษชุมพลผู้ร้องสอดกับทางด้านของการรถไฟแห่งประเทศไทยขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2566 นายสุภวัฒน์และก็นางสมพงษ์ได้มีการมอบที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์ หรือว่านส3ขเลขที่ 200 หมู่ที่ 9 ซึ่งปัจจุบันเป็นหมู่ที่ 13 ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ เนื้อที่ 24 ไร่ 4 ตารางวา ให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยเสร็จเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ค่ะทีมข่าว เดอะคริติก ยังมีการตรวจสอบย้อนหลังไปถึงในเรื่องของการถือครองที่ดินของนายชัยชิดชอบก็พบว่าเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2567 ดร.ณัฐ วงศ์เนียม นักกฎหมายมหาชนมีการออกมาชี้ช่องปมพิพาทที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยว่าเอกสารที่การรถไฟแห่งประเทศไทยสามารถนำมายืนยันความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ต่ออธิบดีกรมที่ดินหลังคณะกรรมการสอบสวนมีมติไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ของการรถไฟ เป็นเอกสารการบันทึกการประชุมร่วมเรื่องข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดินเขากระโดง ลงวันที่ 9 พฤศจิกายน ปีพ.ศ.
2513 ระหว่างนายชัยชิดชอบและเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยระบุว่านายชัยมีการขออาศัยในที่ดินดังกล่าวจากการรถไฟได้และการรถไฟตกลงยินยอมให้อาศัยซึ่งจะเป็นการทำสัญญาการอาศัยต่อไปเท่ากับว่ายอมรับว่าเป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งก็เป็นสมบัติของแผ่นดินจะมีการฮุบเอามาเป็นของเอกชนได้อย่างไรหากพิจารณาจากเอกสารสิทธิ์จำนวน 5,083 ไร่ก็เป็นการออกเอกสารสิทธิ์ทับที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยแม้ตระกูลการเมืองจะมีการถือครองที่ดินและมีการพักอาศัยในพื้นที่เพียง 300 กว่าไร่